ล่าง
กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับหลังจากแนวทางรัฐบาลประกาศผลนะครับ ตอนนี้ทางแอดวิไลนะครับกับแม่บ้านกำลัง นะครับขมักเขม้นนะครับเอาก่อนอื่น แอดวิไลก็ขอแสดงความยินดีกับ FC คุณพ่อคุณแม่ที่โชคที่หมาน สัญจรเมืองร้อยเอ็ดนะครับ แอดวิไลก็ว่ามักศูนย์อยู่งวดนี้นะครับ พลโคก็จัดไปนะครับ 0110 ว่าเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ที่ไหนได้เป็น 606 นะครับ เอารางวัลที่ 1 นะครับ งวดประจำวันที่ 1 กันยายนครับ 2567 รางวัลที่ 1 ครับ
หลักร้อยก็กล้วยมา
199606 ครับ 199606 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวครับ 94 94ตอนนี้นะครับทางแอดวิไลกับแม่บ้านกำลังเช็คตัวเลขแนวทางนะครับขอแสดงความยินดี กับ FC คุณพ่อคุณแม่ที่โชคที่หมานอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับผู้บ่โชคบ่หมานนะครับก็บ่เป็นหยังครับ 16 กันยายนยังรอท่านอยู่นะครับบ่เป็นหยังแล้วก็ขอแสดงความยินดี
หลักร้อย
สำนัก ตัวเลขแนวทางที่เข่าที่แตกนะครับ ขอแสดงความยินดีนะครับ มาในคลิปนี้แอดวิไลบอกอยู่ตลอดนะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่มาเบิง หลังจากแนวทางรัฐบาลประกาศผลแล้วนะครับ แอดวิไลจะสรุปให้เบิงสำนักที่เข้าตรงๆ และก็สำนักเลขวิ่งนะครับ ที่เข้าเลขติดที่เข้านะครับแอดวิไลจะทำแยกเป็น 2 ระบบนะครับคุณพ่อคุณแม่มาเบิงน้ำกัน ตอนนี้กำลังเช็คกันเลย นะครับกับแม่บ้านนะครับ ตอนนี้ แอดวิไลจะมาสรุปนะครับ ตัวเลขแนวทางสำนักที่เข้าตรงๆก่อนนะครับ สำนักที่เข้าตรงๆก่อนนะครับ ตอนนี้ แม่บ้านเพิ่นกำลังคัดแยกอยู่ นะครับ หลายสำนักนะครับ FC แต่ละงวดนะครับ กระดาษ A4 นี่เบิด2ตับแบบนี้เลยนะครับเนี่ยสองตับแบบนี้เลยนะครับ หลายสำนักแห้ง ทางแอดวิไลจะ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับตอนนี้แม่บ้านให้เพิ่นเช็ค สุดเข้าตรงๆนี้เบิดแล้วแม่นบ่นี่
หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับ แม่บ้านให้เพิ่นเช็คเลขวิ่ง แล้วก็เลขติดแม่นๆเดี๋ยวทางแอดวิไลจะมาเช็คเบิง
อะไรเนี่ย
เอาครับเริ่มจากสำนักแรกเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ มาเบิงน้ำกัน นะครับแอดวิไลจะสรุปให้เบิงตลอดนะครับ หลังจากแนวทางรัฐบาลประกาศผลสัญจรเมืองร้อยเอ็ด ผู้ใดโชคผู้ใดหมานคอมเมนต์มาบอกแอดวิไลเนี่ยเด้อครับ อาจจะได้มีกำลังแรงใจครับหาคลิปแนวทางครับมาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ นี่เป็นแนวทาง สำนักแรกนะครับก็คือ ปู่โคราชนะครับเลขตารางเงินล้านนะครับงวดนี้ตารางเงินล้านของปู่ นะครับ 0มา6มานะครับ0มา6มานะครับปรากฏว่าแนวทางแตก606ตรงๆกันเลยครับ นี่ครับ606เลขวิ่งมา6นะครับ มาถึง2ตัวนะครับเลขตารางของปู ตารางเงินล้านปู่โคราชนะครับแนวทางแตก06ตรงๆนะครับ06ตรงๆนี่คือสำนักแรก ที่เข้าตัวตรงผ่านไปนะครับ ครับต่อไป สำนักที่2นะครับ เซียนเล็ก นะครับเซียนเล็ก นะครับเอา แนวทางเป็นบนนะครับ แต่ว่าเก่าลงไปล่างแต่ว่าแนวทางของเซียนเล็กบนอย่างเดียวคลิปนี้นะครับ แนวทางแตก FC เห็นว่าสุด3ตัวเพิ่นครับถ้าเป็น606นี่ตรงๆเลยอันนี้เป็น506ปรากฏว่า เข้าเต็มๆ06เลขวิ่งกับมา0นะครับ นี่คือสำนักที่เข้าตัวตรงนะครับเซียนเล็กเป็นสำนักที่2ติดตามกันไปนะครับฝากแชร์ออกไปนะครับคลิปนี้แอดวิไลเคยบอก หลังรัฐบาลประกาศผลแอดวิไล จะมาสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน มาแล้วล็อกบนที่มีดราม่ามีคอมเมนต์ว่า มั่ว นะครับเนี่ยแอดวิไลจำได้เลยมีคอมเมนต์ว่า มั่วล็อกอะไรมั่ว นะครับมั่วบอ FC 06 ตรงๆถือตัวเน้นเพิ่นเลยครับ
เอาสีล่าง
94ก็ลงล่างนี่ครับแต่ว่ามันเป็นบนซื่อๆนะครับนี่ FC นี่ตัวนี้ล็อกบนนะครับเข้า06เต็มๆที่ตามกันต่อไปงวดหน้านะครับล็อกบน
เอาไปเขานี่พ่อสีเทพบ่เลย
ถือว่าล็อกอยู่นะครับ นี่คือสำนักที่ 3นะครับ
เขาเลขเขาคนนี้เลยเอาไปเขาเลขตรงนี้ มาเขาได้นี่
ต่อมานะครับเป็นคุณพ่อเซียนสีเทพชุด3ตัวเต็งโต๊ด
มาเขาคือว่า
นี่ครับถือว่าเข่านะครับ06แนวทางแตก606นะครับ
นี่
ถ้าเข้าตัดเลนเข้าก็ได้นะครับ แนวทางของคุณพ่อเซียนสีเทพนะครับ
เขาตัวโตด
ครับเข้าตัวโต๊ดนะครับ ชุด3ตัวเต็งโต๊ดนี่บอกอยู่แล้วว่าชุด3ตัวเต็งโต๊ด
เขาตัวโตด
ครับเข้าเป็นตัวโต๊ดนะครับ คุณพ่อเซียนสีเทพนะครับ ติดตามกันต่อไป ครับฝากแชร์ออกไปนะครับคลิปนี้นะครับต่อมาคนนอนทุ่งจังๆเลยนะครับคนนอนทุ่ง เขาเป็นตัวเน้นเลยล่างนะครับ9กับ4กอดคอกันมา เลขวิ่งเพราะว่าแนวทางของคนนอนทุ่งจะเป็นบนล่างนะครับเขาตัวเน้นเลยเพราะว่าคนนอนทุ่งเพิ่นเน้นมานะครับก็คือ39 94 95 39 94 95นะครับเขาตัวเน้นเลย นะครับคือ94ล่างนะครับถือตัวเน้นติดตามกันต่อไปคนนอนทุ่งคลิปนี้แอดวิไลขอฝากแชร์ออกไปเยอะๆนะครับ TFC ที่เบิ่งกันอยู่นะครับ ต่อไปพ่อกล้วยนะครับ พ่อกล้วยชุดล่างนะครับหลักสิบ นะครับน่าเสียดายหลักหน่วย นะครับแนวทางชุดล่างแตก94พ่อกล้วยเข่าเป็นตัวกลับนะครับ FC 49 ก็ถือว่าเข่าอยู่นะครับ FC สรุปโค้งสุดท้ายเลยนะครับพ่อกล้วย เน้นมากให้3คูเน้นๆเลยนะครับ ถือว่ามานะครับพ่อกล้วย
หลักร้อยเลาเข้าอยู่พ่อกล้วยหลักร้อยเข้า เอาให้เลาแหน่หลักร้อย
ต่อ
ไม่หนี
ไปนะครับไม่หวั่นสัญจร นะครับนี่คือสรุปมือเศร้านี่เอง ส่วน4 โมงกว่าๆถ่าย FC ได้เบิ่งคลิปนะครับเป็นของปู่38ล่างกับบนนะครับน่าเสียดายบนนะครับมีตั้งแต่07
09
07 09นะครับเก้าถ้าเก้ากับหัวจะเป็น06เลยดีนี่ <laughs> บอมีผู้ลังคนเคยว่านะ9กับ6เป็นตัวเดียวกัน ถ้ากลับจะเป็น06บว่ากันอันนี้แต่ว่าแนวทางของปู38นะครับเข้าตัวกับ4994ถือว่าเข่านะครับ
ผู้ใด
FC เพราะว่าปูเด่นมากแค่4คู่ล่างชุดนี้นะครับ แอดวิไลการสรุปให้เบิ่งมือเสานี้เองเพราะว่าบ่แม่นว่าสรุปครับได้มามือเสานี้ ทางแอดชบาโทรพูดคุยกับปูไห่มาแบบ ด่วนๆก็คือเสาวันหวยออกกันไม่หวั่นสัญจรมาอีหลีครับ4994แนวทางของปู่38นะครับสำนักต่อไป
วิไล
ของแอดวิไลเองนะครับ <laughs> น่าเสียดายครับ FC เห็นบ่ นี่ครับ <coughs> หลักหน่วยไปอยู่หลักสิบครับ FC เรื่องของเรื่อง
หลักสิบไปอยู่หลักหน่วยติ
หลักหน่วยไปอยู่หลักสิบหลักสิบมาอยู่หลักหน่วยก็เลยเข้าเป็นตัวกลับนะครับ FC เนี่ย เลยเข้าเป็นตัวกลับนะครับแนวทางก็คือ
เขียน94
94นะครับก็ยังถือว่าเขานะครับ FC เพราะว่าแอดวิไลเด่นให้แค่3คู่ แล้วก็งวดนี้แอดวิไลลงคลิปบนคลิปล่างสรุปเลยนะครับปรากฏว่าเขา4994แนวทางของแอดวิไลนะครับย้ายหลักแต่ว่าถ้าเข้ากลับคู่กับบ่หลายตก นะครับถ้ากลับนำนะครับเพราะว่าแอดวิไลเด่นให้แค่3คู่แค่นั้นนะครับผ่านไป ต่อไป แนวทางของปู่ 594 นะครับ ล่างนะครับ ปู่วิ่ง 4 เลขวิ่งนี่เน้นถืกเลย แต่ว่าก็เข้าตัวกลับคือกันของปู่ 594 นะครับ แนวทางแตก 94 นะครับ FC แต่ของปู่ 594 ก็เข้าเป็นตัวกลับคือกันนะครับ 4994 เอาก็ถือว่ามาทั้งเลขวิ่งนะครับ ต่อไปพ่อกล้วยนะครับ ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน เลขวิ่งมานะครับ ล่างอย่างเดียว 9 มานะครับ แต่ว่าน่าเสียดายครับ FC เสียดายหยัง ถ้าเลขวิ่งของพ่อกล้วยนี่ เป็น 4 อันนี้เป็น 6 เป็น 5 นะครับ ถ้าเป็น 4 จะเข้าตัวตรงเลย 49 พ่อกล้วยก็เข้าเป็นตัวกลับคือกันนะครับ 94 นี่คือสำนักที่เข้านะครับ แอดวิไลมาสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน เอาครับ ฝากแชร์ออกไปนะครับ คลิปนี้นะครับ คลิปสรุปหลังแนวทางรัฐบาลประกาศผลนะครับ ขอแสดงความยินดีกับ FC คุณพ่อคุณแม่ที่โชคที่หมานอีกรอบหนึ่ง สำหรับผู้บ่โชคบ่หมานบ่เป็นหยังนะครับ งวดหน้า 16 กันยายนยังรอท่านอยู่ รอรับโชคนะครับ ติดตามทางช่องวิไลให้โชค เข้าแต่ละงวดเข้าหลายสำนัก ฝากแชร์ออกไปนะครับ คลิปนี้นะครับ ฝากแชร์ออกไปให้ FC ทางช่องเฮาได้ฮู้ได้เห็นนำกันว่าสำนักใดแน่เข้า ต่อไปหลังจากคลิปนี้แอดวิไลจะสรุปเลขวิ่งแม่นๆ เลขติดแม่นๆ ให้ FC ได้ติดตามกันต่ออีก เพราะว่าที่ทางแอดวิไลติดตามอยู่นี่ บ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งเลขติดแม่นๆ หลายสำนักนะครับ อยู่ดีมีแฮง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ